สวัสดีสวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ปีใหม่อาจจะแปลกๆนะคะ <laughs> ขออนุญาตใส่แว่นสักวันหนึ่งนะคะพอดีตาอักเสบนะคะก็สวัสดีปีใหม่สำหรับปี
<laughs> ครับ อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ วันนี้เราเจอกันวันที่
ครับ
ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสองค่ะ
อืม เอาละครับกลับมาในช่วงสนทนาธรรมนะครับสัปดาห์เว้นสัปดาห์ในช่วงวันจันทร์กับพระครูวิสุทธิ์กาญจนกิจเจ้าวาดวัดถ้ำเนรมิตเจ้าคณะตำบลแม่กระบุงที่เรากราบอาราธนานมัสการพระคุณเจ้ามานะครับกราบนมัสการครับ
ค่ะ ค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร คุณอรรถพรคุณมัทนียา
ครับ ครับผม
และผู้ชมรายการผู้มีบุญทุกท่าน
ครับผมก็คงจะต้องขอธรรมะดีๆนะครับหลวงพ่อครับในช่วงปีใหม่นี้เราเฉลิมฉลองกันมีทั้งเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เกิดขึ้นเหลือเกินไฟก็ไหม้นะครับคนดื่มสุราแล้วก็เกิดอุบัติเหตุก็ยังคงมีอยู่นะครับหลวงพ่อพอที่จะมีธรรมะข้อไหนที่จะเป็นเครื่องเตือนใจให้กับพุทธศาสนิกชนบ้างครับหลวงพ่อครับ
ค่ะ
เอ่อก็ประเด็นที่จะเป็นประเด็นร้อนในช่วงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นในสถานเริงรมย์นะฮะ ซึ่ง เรามีคำพูดว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยในส่วนตรงนี้ก็สะเทือนใจทางอาตมาภาพและทางรายการก็คงจะขอแสดงความเห็นใจเสียใจกับญาติของผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะฮะแต่ว่า ถ้าเราฟังดูแล้วเนี่ยเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นซ้ำๆบ่อยๆ
ทุกปีนะครับ
ทุกปีเลย
ครับ
เขาบอกว่ากงล้อประวัติศาสตร์เนี่ยมันพร้อมที่จะเวียนกลับมานะฮะในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยแต่ว่าเราจะต้องตั้งตั้งใจแล้วก็ศึกษาถ้าเป็นลักษณะวัวหายแล้วล้อมคอกเนี่ยมักไม่ค่อยทันนะฮะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยใน ผู้ที่มีบุตรหลานหรือว่าผู้ที่นิยมในการเฉลิมหล่อฉลองความสุขในโอกาสต่างๆด้วยการไปเที่ยวเตร่ในแหล่งอบายมุขในแหล่งเริงรมย์เนี่ย คงคงจะต้องมีสตินิดนึงนะฮะแล้วก็ต้องมีวัตถุประสงค์ว่า ความสุขกับความสนุกเนี่ย
อืม
นะฮะตรงนี้เราเราเราต้องมีประเด็นคิดว่า ความสนุกมันเป็นเรื่องของความบันเทิงความเริงรมย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีวัตถุประสงค์ว่าให้สรุปท้ายด้วยความสุข มันมีสนุกสองประเภท
ครับ
สนุกประเภทหนึ่งเนี่ยบางทีมันอยู่บนความทุกข์ของคนอื่นหรือมันอยู่ในแหล่งอบายมุขถ้าอย่างนี้เนี่ยผลก็คือความสูญเสียหรือว่าความเดือดร้อนความทุกข์นะฮะแต่ถ้าเราสนุกด้วยการทำความดีหรือว่าด้วยการประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เป็นบุญเป็นคุณต่อสังคมส่วนรวมต่อครอบครัวอย่างเงี้ย ผลก็จะ มานำมาซึ่งความสุขนะฮะ ซึ่งการไปเที่ยวในสถานเริงรมย์หรือว่าแหล่งกลางคืนเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ได้สอนไว้ว่า เเป็นสิ่งที่ไม่ควรนะฮะเรียกว่า อโคจร คือพูดง่ายๆโคยังไม่ไปเลย
ค่ะ
อโคจรนะฮะเพราะฉะนั้นในสถานที่ต่างๆเหล่านี้เนี่ย ผู้ที่ประกอบการเองก็ดีนะฮะแล้วก็ผู้ที่จะไปเที่ยวเตร่ก็ดีก็ควรจะศึกษาหาข้อมูล นะฮะแต่โดยที่สุดเลยเนี่ย เอ่อเราพึงมีสติและพึงระลึกเสมอว่า สถานที่ของเขาก็อยู่อย่างนั้นแหละมันอยู่ที่ตัวเรานะฮะว่าเราเนี่ยจะเข้าไปไหม นะฮะ เอ่ออุปมาเหมือนเหมือนเรื่องที่ที่ยกมาเมื่อกี้เนี่ยนะฮะเมื่อเมื่อสักครู่นี้ เหมือนความร้อนหรือไฟเนี่ยให้ความอบอุ่นให้แสงสว่างเราทำอะไรได้เนี่ยมีประโยชน์มีความสุข ก็คือความสนุก ความสนุกอีกประเภทหนึ่งก็เหมือนไฟเหมือนกันนะแต่มันเผาไหม้เรานะฮะ เช่นแหล่งสถานเริงรมย์หรืออบายมุขต่างๆดื่มสุราอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่เข้าไปหาเนี่ยใช่ไหมฮะไฟก็จะไม่ไหม้เราใช่ไหมฮะ อีกอย่างหนึ่งคือการศึกษาก็ดีหรือว่าการประกอบอาชีพการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมเนี่ยมันก็ไฟเหมือนกัน แต่เป็นไฟแห่งความรังสรรค์ศรัทธาไฟแห่งความเจริญไฟแห่งความสุขของครอบครัว
ครับ
ถ้าเราไม่เข้าไปหาเราก็ไม่เจริญเราก็ไม่ก้าวหน้าเราก็ต้องเข้าไปหาในแหล่งที่สนับสนุนแล้วก็ทำให้เราเจริญ
อืม
แต่ไฟก็คือพวกอบายมุขต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเรามีสติแล้วเราหยุดคิดสักนิดหนึ่งว่าเออมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะ เช่นเด็กๆก็ตามหรือผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆก็ตามเนี่ย เราจะเห็นว่าจะมีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องเสพสุราแล้วมีเรื่องกันในผับในบาร์บ้าง เอ่อเกิดอุบัติเหตุปาระเบิดกันบ้างยิงกันบ้าง
ครับ ครับ
ไฟไหม้บ้างสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราล้วน ที่จะระงับได้คือถ้าเราไม่เข้าไปเนี่ยฮะไม่เกิดแน่นอน
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
วันปีใหม่เนี่ยเรานำกระเช้าของขวัญนำสิ่งดีๆไปกราบผู้มีพระคุณ นะฮะเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือว่า ครูบาอาจารย์หรือผู้ที่เราเคารพนับถือเนี่ยขอศีลขอพร นำสิริมงคลมาสู่ตัวเราเนี่ยก็จะเป็น ไฟที่จะรังสรรค์ศรัทธาความเจริญก้าวหน้าและก็ความสุข ให้แก่ตัวเรา พร้อมทั้งเป็นความอบอุ่นใจให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องใช่ไหมฮะมันสะเทือนถึงดวงดาวเหมือนกันนะแต่มันเป็นดวงดาวแห่งความดีก็คือพ่อแม่หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะมีความอบอุ่นชื่นใจแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่าเมื่อไหร่ลูกจะกลับบ้านสักทีพอได้ยินข่าวว่าระเบิดที่นู่นระเบิดที่นี่เอ๊ะลูกเราจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะฮะ
อืม ก็ทุกข์ไปกันใหญ่เลย
ทุกไปกันใหญ่
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะหลวงพ่อเจ้าคะ ถ้าหากมามองถึงเรื่องของทางหลัก เอ่อ พระพุทธศาสนาเรื่องของกรรม ในตรงนี้จะสะท้อนให้เห็นอะไรได้บ้างคะ
กรรมมันก็มีเหตุอยู่สองส่วนคือกรรมในอดีตเนี่ยเราประกอบเหตุมาเนี่ยอาจจะ เอ่อเคยไปเบียดเบียนชีวิตนะฮะ นั้นเนี่ยในชาตินี้เนี่ยกรรมเนี่ย ก็อาจจะส่งผลให้เราเนี่ยเอ่อเข้าไปประสบในเหตุต่างๆเหล่านี้ นะฮะ เช่นขับรถไปก็เจออุบัติเหตุอะไรต่างๆแต่การที่เราไปแสวงหามาเนี่ยคือกรรมในปัจจุบันคือเราไปแสวงหามาเราไปในผับเราไปในสิ่งที่ไม่ควรไปอย่างนี้ฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเหตุปัจจุบันซึ่งเราสามารถที่จะเลิกได้หรือเราไม่เข้าไปเกี่ยวข้องได้
อืม
แม้ว่าเราจะมีบุพกรรมในอดีตซึ่งประกอบเหตุมาแล้วให้อายุสั้นเนี่ยแต่ถ้าเราสั่งสมคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศลเนี่ย เวลามันก็เลื่อนออกไป หรือว่ามันก็หมดไป
ค่ะ
อืม
มันก็เป็นเหมือนเป็นอโหสิกรรม ถ้าเราทำความดีนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่อ หลวงพ่อกำลังจะบอกว่าถ้าหากทำความดีเพื่อเสริมบุญบารมีก็จะทำให้เรานั้น เอ่อ สามารถที่จะล้างผลกรรมได้ใช่ไหมเจ้าคะ
เอ่อคล้ายๆอย่างนั้นฮะ แต่ไม่ไม่ถึงกับล้าง
อืม
หมายความว่าถ้าบาปเราเป็นเหมือนเกลืออย่างนี้เราทำบาปไป
ครับ
เรามีโอ่งน้ำเนี่ยเราใส่เราทำบาปไป เราเกลือใส่ไปในน้ำหนึ่งช้อนเนี่ย
ครับ
มันก็มีเอ่อมีผลอยู่ แต่พอเราทำความดีเรื่อยไปเป็นแท้งใหญ่
อืม
เราเกลือใส่ไปหนึ่งช้อน
อือฮึ
คือบาปเท่าเดิมเนี่ย มันก็มี แต่ว่ามันก็เจือจาง
ครับ
ครั้นเราเอาเอ่อทำความดีเยอะขึ้น ก็คือเอาน้ำนั้นเนี่ยไปเทลงในแม่น้ำ แต่เกลือก็ยังอยู่นะฮะ
เจ้าค่ะ
ครับ
แต่มีก็เหมือนไม่มี คือเหมือนอโหสิกรรม
อืม ครับ
อืม
คือเราไม่ทำบาปเพิ่ม แต่เราทำความดีเรื่อยไปเนี่ย
อืม
บาปจะตามไม่ทัน
อืม
อืมครับ
นะฮะแต่ถ้าเราสลับกันหรือเราทำบาปมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มันก็จะเค็มจนเป็นทะเลเกลือไปเลย
อืม
นะฮะ
ครับครับ
เจ้าค่ะ
ครับผม ทีนี้เรามีคำถามด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ
ค่ะ
ผึ้งหวานรีสอร์ทนะครับที่เป็นที่พักให้กับ หนึ่ง ห้องนะครับ พร้อมอาหารเช้านะครับ ท่านผู้ชม อ่า ตอบคำถามเรามาง่ายๆครับว่าปีใหม่ที่ผ่านมานั้นเกิดเหตุไฟไหม้ใหญ่
ค่ะ
สอง ครั้งนะครับ ต้อนรับปีใหม่กันครั้งหนึ่ง แล้วก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอีกครั้งหนึ่งที่ไหนบ้างนะครับ สองที่ตอบเข้ามาหมายเลข หมายเลขโทรศัพท์ก็จะขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ
ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ สำหรับหนังสือดีๆนะคะ ที่วันนี้นะคะ พระครูวิสุทธิ์กาญจนกิจนะคะ ท่านได้มอบให้สำหรับท่านผู้ชม อันนี้ไม่ต้องตอบคำถามนะคะ โทรศัพท์มาได้เลยนะคะ
ครับ
เล่มแรกค่ะ น่าสนใจมากทีเดียว สอนสั่งอย่างไรให้เมืองไทยได้ผู้นำที่ดี หนังสือดีๆมีมากนะคะ
ครับ
รวมถึง
อืม
เอ่อ ศึกชิงภพ ยุทธศาสตร์การหลุดพ้นจากความทุกข์ในอบายภูมิค่ะ
เออ ครับผม ครับผม เดินไปสู่ความสุขก็มีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สุข
แล้วก็
สุขดีที่หนึ่งเลย
สุขดีอืม แล้วก็มีเรื่องของหลักพระพุทธศาสนา
จะเป็นยังไง ครับ
นะคะ การตีความพุทธศาสนสุภาษิต อ๋อ นี่หนังสือดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ
ความเข้าใจเรื่องชีวิตและวิธีการสร้างบุญบารมี อันนี้เป็นของสมเด็จพระญาณสังวร แล้วก็มี
ครับ
เอ่อ การสวดมนต์ฉบับพุทธบริษัทสี่ด้วย
อืม เอาเป็นว่าท่านแรกที่ตอบคำถามได้บัตรที่พักไป
ใช่ค่ะ
ส่วนท่านที่เหลือไม่ต้องกลัวนะครับ จะมีหนังสือดีๆจากหลวงพ่อที่จะมอบให้นะครับทีนี้คงต้องกลับถามเป็นความรู้ต่อจากหลวงพ่อว่าทำไมผู้คนถึงใช้วิธีแสวงหาความสุขแบบนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเข้าไปเฉลิมฉลองกัน เป็นเหตุเพราะว่าเขาทุกข์มาก หรือว่าเขาไม่เข้าใจความสุขที่แท้จริงครับหลวงพ่อครับ
เอ่อถ้าเรามองในทางศาสนานะฮะ
ครับ
ก็เหมือนกับว่าการที่เราจะได้ประโยชน์ไม่ประโยชน์เหมือนกับเราปลูกข้าวอย่างเงี้ย
อืม
<coughs> เราทำนาอย่างเงี้ยนะฮะ เราจะต้องเอ่อ ปลูกแล้วก็ฝัง พันธุ์พันธุ์พืชที่ดีลงไปนะฮะแต่พวกหญ้าต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องปลูกนะฮะ
ครับ
มันขึ้นเอง
เออครับ
คือความชั่วเนี่ยไม่ต้องปลูกฝังฮะ มันเป็นเอง
มาเอง
มันมาเอง มันครอบงำอยู่แล้วฮะ
ครับ
แต่ความดีเนี่ยเราจะต้องจะต้องปลูกแล้วก็ต้องฝัง คือจะต้องถอนวัชพืชออกก่อน
อืม
นั่นหมายถึงว่าในสังคมเราเราจะเห็นรอบตัวเลยว่า สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยมักจะชักนำเราสู่ที่ต่ำเหมือนน้ำที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ แต่การทำความดีเนี่ยเหมือนการเดินถวนเอ่อเดินสวนกระแสน้ำเดินทวนกระแสน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นข้อคิดให้กับผู้ปกครองหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครูบาอาจารย์นะฮะว่าเราจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่เราจะต้องปลูกฝังให้กุลบุตรของเราหรือว่าเยาวชนนักเรียนนักศึกษาเนี่ยให้ มีแนวคิดแล้วก็ให้มีหลักในการประพฤติปฏิบัติเนี่ยให้เป็นคนดี นะฮะเพราะว่า จะได้แก้ปัญหาของสังคมไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็จะแสวงหาความสุขแล้วก็บั้นปลายก็คือเป็นความทุกข์
อืมขอรับแล้วเรื่องของอุบัติเหตุล่ะขอรับหลวงพ่อครับที่เกิดขึ้นทั้งเมาสุราแล้วขับรถมีเหตุประมงประมาทเกิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิตมากมายหลวงพ่อครับมีเรื่องของธรรมะเข้าไปเกี่ยวข้องยังไงบ้างครับ
อืมเจ้าค่ะ
เอ่อ ก็ อย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะฮะว่าเหตุมันเกิดสองส่วนคือส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนเราเปิดสปอตไลท์อย่างนี้ฮะแมลงที่ชอบแสงสีก็จะเข้าไป
อืม
แต่ถ้าเรามีสตินะฮะคือสังคมเราเนี่ยทั้งผู้ปกครองจะเป็นบุตรภรรยาสามีต่างๆเนี่ยเรามีสติเรามีหลักแล้วเราแสวงหาความสุขในทางที่ถูกต้องเราไม่ไปแสวงหาความสุขที่บั้นปลายเราเห็นเลยว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่สามารถจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้ใช่ไหมฮะอย่างระเบิดเกิดขึ้น
อืม
หรือว่าโดนยิงหรือว่าไฟไหม้เกิดขึ้นเนี่ยฮะ
ครับ
แล้วกว่าเราจะโตมาถึงวันนี้เนี่ยบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเราคุณพ่อคุณแม่หรือบุคคลที่อยู่เบื้องหลังภรรยาบุตรอย่างนี้ฮะจะเสียใจ
อืม
ให้เราคิดอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็พึงมีสติแล้วเราก็ไม่เข้าไปในสถานที่ต่างๆเหล่านั้นเพราะว่ามันเป็นแหล่งที่พุทธเจ้าห้ามว่ามันเป็นเอ่ออบายมุข
ครับ
นะฮะเป็นปากทางแห่งความเสื่อม
อืม
เป็นสถานที่อโคจรก็คือก็คือไม่ไม่ไม่พึงที่จะผ่านเข้าไปอย่าว่าแต่เข้าเลยนะฮะผ่านก็ยังไม่น่าจะผ่านเลย
ครับ อืม ผ่านก็ไม่
ค่ะ เจ้าค่ะ
นะฮะ
ครับ
เจ้าค่ะ หลวงพ่อคะ เอ่อ มีคำอวยพรในช่วงของปีใหม่นะคะ เรื่องของสติแล้วก็ความสุขสงบที่เกิดขึ้นจากการนำหลักพุทธ พระพุทธศาสนานะคะ โดยเฉพาะคำว่า เอ่อ ไหว้พระ อันนี้ไหว้พระเราทราบกันดี ไหว้พระปฏิบัติธรรม ทำให้ชีวิตมีความสุข คำว่าปฏิบัติธรรมจะทำได้ง่ายๆโดยวิธีใดคะ
ในส่วนของการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะฮะ ก็เริ่มได้ตลอดเวลาเลยเพราะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือการสำรวมใจของเราให้สงบนิ่ง
ครับ
รวมไปถึงการศึกษาหลักธรรมคำสอนนะฮะรวมไปถึงการที่เอ่อ เราตรึกตรองแล้วก็หาเหตุหาผลในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม รวมไปถึงการทำคุณงามความดีการทำงานที่เป็นประโยชน์ ก็คือ โดยหลักของการปฏิบัติธรรมเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ว่าให้เกิดสติ ให้ใจเป็นสมาธิให้กุศลเกิดขึ้นกับตัวของเรานะฮะ
อืม
ยิ่งในในภาวะปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าปัญหาเศรษฐกิจก็ดีที่รุมเร้าต่างๆเลยนะฮะปัญหาอบายมุขปัญหาของ เอ่อสังคมสิ่งแวดล้อมปัญหายากจนเนี่ยมีมากทีเดียว แต่ถ้าเราเป็นนักปฏิบัติธรรมหรือว่าเราเราเป็นผู้ที่เคยศึกษาธรรมะเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนเราก็คือว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ
ครับ
ไม่ว่าจะเกิดเหตุอย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะมีหลักอยู่สอง สองส่วนคือหนึ่งผลที่กระทบจากภายนอกคือของเศรษฐกิจและของสังคม
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือผลที่เกิดจากตัวของเราเพราะฉะนั้นทำอย่างไรก็ตามเนี่ยขอให้เรายืนอยู่บนขาของเราให้ได้
อืม
คือพึ่งตัวเองให้ได้
ครับครับ
นะฮะ อะไรที่เป็นอบายมุขอะไรที่เป็นสิ่งฟุ่มเฟือยหรืออะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ ครั้นพอเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยขอให้มีสติแล้ว แก้ปัญหาด้วยความดีอันนี้ก็คือการปฏิบัติธรรมนะฮะ
ครับ ครับผม
หนึ่งต้องไม่ฆ่า
ครับ
สองไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข
ครับ
นะฮะ
ครับ
สามก็ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมประเทศชาติ
อืม ครับ ครับผม ทีนี้ทุกครั้งเลยอย่างที่คุณมัดบอกเนี่ย เวลาอวยพรก็บอกให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครอง เวลาเกิดอุบัติเหตุก็ขอคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง อ่า พระศรีรัตนตรัยคุณพระคุณเจ้าจะคุ้มครองเราเมื่อไหร่ครับหลวงพ่อครับ
ปกติก็จะคุ้มครองอยู่ตลอดเวลานะฮะเพราะว่าในส่วนที่
ครับ
เราเนี่ยได้ คิดดีพูดดีแล้วก็ทำดีพระศรีรัตนตรัยอันนี้ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
ก็คือรัตนะสามประการคือแก้วสามประการถ้าเราได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบเนี่ยก็เหมือนกับใจของเราเนี่ยได้เชื่อมโยงกับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
เมื่อใจใสเนี่ยมันก็จะเป็นกระแสเป็นพลังงานรูปหนึ่งที่จะทำให้เกิดคุณเครื่องแห่งความสำเร็จความสุขและก็ความเจริญมาสู่เรานะฮะ
ครับผม เวลาเกิดอุบัติเหตุทีก็จะบอกว่าขอให้คุณพระคุณเจ้าอธิษฐานกันให้ให้มากมายเลยเนี่ย อย่างนี้ อย่างนี้เรียกว่าเป็นการเรียกสติไหมครับหลวงพ่อครับ
ถูกต้อง
เจ้าค่ะ
นะฮะเพราะใจเราเนี่ยมันจะเป็นพลังงานรูปหนึ่งนะฮะแล้วมันจะเนื่องกับกระแสโลก
อืม
ฉะนั้นพอถ้าเราขาดสติเนี่ยบางทีเราขาดสติเนี่ยช็อกหมดไปเลย
อือฮึ
แต่ถ้าเรามีสติเนี่ยนะฮะแล้วมันจะมีกำลังใจแล้วก็มันจะดึงเอากระแสแห่งความดีนะฮะซึ่งเป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่ตัวเราแล้วก็จะคิดที่จะแก้ปัญหาคิดที่จะ
อืม ครับ
ขจัดอุปสรรคอะไรต่างๆด้วยความดี
อืม
นะฮะ
เจ้าค่ะ ค่ะหลวงพ่อคะ
ครับผม
ในสติกับสมาธินะคะ มักจะเป็นของคู่กัน มีคนบอกว่าถ้าเราหลับตาแล้วนั่งสมาธิวันละสักแป๊บหนึ่งเนี่ยค่ะ จะช่วยให้การทำงานในชีวิต หรือว่าชีวิตดีขึ้น ตรงนี้พอจะขยายความได้มากน้อยแค่ไหนคะ
จ้ะ เอ่อสมาธิกับสติเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญจริงๆเราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันตลอดเวลาเลยทีเดียวแหละฉะนั้นถ้าเราเผลอเมื่อไหร่เนี่ยเราขับขับรถไปเราลองเผลอ
อืมวูบเลย
หลับไปสักประเดี๋ยวเดียวใช่ไหมฮะเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวก็อาจจะ
หลับยาว
ยาวเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น
ครับ
สติกับสมาธิเนี่ยจะเป็นคุณเครื่องที่จะอุปการะคุ้มครองเราอย่างยิ่งเลยทีเดียวไม่ว่าจะสักครู่หนึ่งหรือว่าต่อเนื่องก็ตามทีใหม่ๆเรานั่งไปเถอะครับ
อืม
แล้วเราฝืนนิดนึงแต่ว่าเราทำไปสักนิดนึงเนี่ยพอความสงบมันเกิดเราจะเห็นเลยว่าความสุขมันเริ่มมา
ครับ อืม
ฉะนั้นถ้าเราไม่มีสมาธิเนี่ยนะฮะใจเราสับสนว้าวุ่นเนี่ยบางคนตัวใหญ่ๆต้องให้หมอดูแลให้พยาบาลตัวเล็กๆดูแลเป็นคนวิกลจริตเป็นคนฟุ้งซ่านแต่ถ้าเรามีสติเนี่ยเราจะดูแลตัวเราเองได้อุปมาตรงนี้เหมือนกับแสงแดดที่มาในอากาศเนี่ยถามว่าร้อนไม่ร้อนแต่เวลาเราเอาเลนส์มารวมแสงเนี่ยจุดไฟติด
ครับ อืม
สติเราเนี่ยถ้าเรานั่งอยู่ตรงนี้เราคิดสักร้อยเรื่องพันเรื่องเดี๋ยวเราก็ต้องเข้าโรงพยาบาลแต่เมื่อไหร่ที่เรารวมสติทั้งหมดแล้วมาคิดเพียงเรื่องเดียวเหมือนเราเอาเลนส์มารวมแสงและจุดไฟติดใจเราจะมีพลังสมาธิเราจะดีแล้วก็อานิสงส์ต่างๆก็จะเกิดตามมา
ครับ
นะ
โอเคครับ
อืมใช่ค่ะ
ในช่วงท้ายครับหลวงพ่อครับทุกครั้งเลยที่หลวงพ่อได้กรุณามาร่วมรายการก็จะขอพรขอสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมที่รับชมรายการอยู่ขอรับหลวงพ่อครับ
สำหรับปีใหม่วันนี้นะฮะแล้วก็วันเด็กที่จะมาถึงเนี่ยก็อยากจะฝากธรรมะของพระพุทธเจ้าก็คือให้มีสติแล้วก็ไม่ตั้งมั่นอยู่ในความประมาทขอให้เราระลึกเสมอว่าให้เราเนี่ยแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยความดีนะฮะเราไม่แก้ด้วยความรุนแรงนะฮะอะไรที่จะทำให้ชีวิตสูญเสียไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ก็ตามบุคคลก็ตามเนี่ยเราไม่ทำอะไรที่จะเป็นประโยชน์สุขเราเราปรารถนาสิ่งใดเนี่ยเราพึงให้สิ่งนั้นเราอยากได้ความสุขเราพึงให้ความสุขแก่สังคมแก่ส่วนรวมแล้วก็ให้ระลึกถึงผู้มีอุปการะคุณนะฮะคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเราที่ทำความดีเนี่ยเราพึงนึกแล้วก็ไปแสดงความยินดีนะฮะแล้วโดยที่สุดนี้เนี่ยก็ขออานุภาพของพระรัตนตรัยจงปกปักรักษาให้บุคลากรของ เอ็น บี ที ทุกท่านรวมทั้งท่านสาธุชนทุกๆท่านเนี่ยให้ประสบแต่ความสุขให้มีสติให้มีความเจริญรุ่งเรืองแก้ปัญหาด้วยความดีแล้วก็เป็นที่พึ่งของตนเองสังคมส่วนรวมและประเทศชาติสืบต่อไปจงทุกประการเทอญ
สาธุ
สาธุค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะธรรมะดีๆนะคะต้องกราบขอบพระคุณพระครูวิสุทธิ์กาญจนกิจเจ้าอาวาสวัดถ้ำเนรมิตเจ้าคณะตำบลแม่กระบุงอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะที่ให้ข้อคิดดีๆในช่วงปีใหม่นี้ค่ะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ค่ะ
กราบนมัสการครับ
เจริญพร
เอาละครับและวันนี้นะครับรายการเราคงต้องนำรายการลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับวันพรุ่งนี้เช่นเคย
ค่ะ
แปดโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้าจับประเด็นมาเป็นข่าวต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีประเด็นที่น่าสนใจมากมายรอท่านผู้ชมอยู่ติดตามกันได้
ค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะ ขอบคุณเจียไตแฟร์นะคะ โดย สิบถึงสิบแปด มกราคมจะมีงานสำคัญค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ